เรตติ้งกระเช้าสีดา เรตติ้งกระเช้าสีดาตอนจบ จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับละครเข้มข้นแห่งปีอย่างกระเช้าสีดาทางช่องวัน 31 นำแสดงโดยนุ่นวรนุช ก๊อตจิรายุ กรีนอัษฎาพร และปีเตอร์คอป แดเรนดัล ซึ่งได้เรื่องรับบทกระแสตอบรับดีมาโดยตลอดแถมเรตติ้งก็ยังปังสุดๆ เรียกได้ว่าเรตติ้งเพิ่มทุกตอนจนหลายคนแอบลุ้นเลยว่าจะโค่นแชมป์อันดับหนึ่งของช่องอย่างวันทองนำแสดงโดยนางเอกสาวใหม่ดาวิกาและสองพระเอกหนุ่มชื่อดังอย่างป้องณวัฒน์และชาคริตแย้มนามได้หรือเปล่า เพราะว่าเรตติ้งสูสีมาก ล่าสุดเรตติ้งละครกระเช้าสีดาตอนจบก็ออกมาแล้วล่ะค่ะ ซึ่งได้ไปถึง 6.5 แต่ก็ยังไม่สามารถโค่นแชมป์เก่าอย่างวันทองได้ เพราะว่าตอนจบได้ไปถึง 7.6 นั่นเองล่ะค่ะเรียกได้ว่าแม้จะปังแต่ก็ยังไม่สามารถโค่นแชมป์ได้ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีชาวเน็ตออกมาให้แสดงความคิดเห็นเลยว่าดีแล้วที่ไม่โค่นแชมป์เก่าอย่างวันทอง เพราะวันทองตอนจบทำไว้ดีมากและพีคมาก แต่สำหรับกระเช้าสีดาตอนจบหลายคนมองว่ามันน่าผิดหวังว่าจะยังไงนั้นไปอ่านกันเลยค่ะ ดีแล้วเรตติ้งจบไม่แซงวันทอง เพราะตอนจบห่วยมาก ถ้าจบแบบนี้แล้วได้เรตติ้งดี น่าจะเป็นห่วงสังคมนะคะ ละครเรตติ้ง 13 แต่ตอนจบคือแย่งสามีชาวบ้านกลับได้ความรักจากผู้ชายที่นางรักจริง มีลูกด้วยกันไปอีก เขียนบทได้เพี้ยนจากนิยายมาก สงสารเจ้าของบทประพันธ์ ตอนจบในนิยายรำนำไม่เหลือใครเลย ในบทเรียนที่ว่าแย่งความรักเขาก็หาใครไม่ได้ ซึ่งชีวิตจริงมันอาจจะได้แหละ แย่งเขามาแล้วอยู่ด้วยกันไปจนแก่ชรา แต่รำนำนางไม่ได้แค่แย่งสามี นางแย่งแล้วไปเยอะแล้วนางก็ทำร้ายคน แต่ไม่ได้เสียเลยความพยายามทำร้าย เอาจริงๆรำนำโหดมากเลยนะ สมควรหรอจะได้ความรักจากใคร เปลี่ยนบทประพันธ์เพื่อให้สนุกขึ้นก็เปลี่ยนไป แต่จะเปลี่ยนแก่นของเรื่องเสียไปเลยมันไม่ได้อย่างน้อยวันทองดีตลอดเรื่อง อาจไม่ได้พีคเท่าเรตติ้งเฉลี่ยถึงน้อยกว่า แต่ละครก็ยังมีแง่คิดที่สมเหตุสมผล และตอนจบวันทองสนุกมากไม่น่าเบื่อไม่ง่วงนอน สนุกสมเรตติ้งค่ะ ถือว่าปังอีกหนึ่งเรื่อง ปัง 5 ตอนแรกจากนั้นเริ่มออกทะเลแล้วมาพังตอนจบ จบแบบอีหยังวะ งานนี้แฟนๆก็เลยบอกว่าเหมาะสมแล้วเพราะว่าหลายคนมันว่าตอนหลังๆเริ่มออกทะเล อย่างตอนจบก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่เพราะว่าตัวร้ายอย่างรำนำ กลับตัวกลับใจ และได้ครองรักกับคุณลือซะอย่างนั้น เพราะว่าหลายคนมองว่ารำนำทำผิดศีลธรรม ตั้งแต่แรกการไปแย่งคุณลือมายังทำเลวมาตั้งหลายอย่าง แต่ดันกลับตัวกลับใจได้ความรักซะอย่างนั้น ซึ่งตรงนี้หลายคนมองว่ามันไม่เหมาะสมเหตุผลเลย ในขณะที่หลายคนก็มองว่าจบแบบนี้ดีแล้ว เพราะว่าทุกคนก็เคยทำผิดพลาดกันมาทั้งนั้น อย่างในเรื่องรำนำก็ได้บทเรียนแล้วเราก็ต้องพิพากษากัน ซึ่งก็ว่าถ้าจะเพียงพอแล้วและชีวิตที่ได้รับโอกาสดีๆบ้าง